Lego Marvel Mech เป็นยังไง ลองไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมนิวจากช่อง YellowHead นะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆชาวหัวเหลืองทุกคนด้วยนะครับ ช่วงนี้นะครับผมได้มีโอกาสมาเก็บสะสม lego ลายหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันก็ไม่ได้ตั้งใจจะเก็บนะครับ แต่ว่าพอลองซื้อมาเล่นสักกล่องสองกล่องทำไปทำมามันเรียกพวกครับ เต็มไปหมดเลย ก็สำหรับเพื่อนๆที่ยังงงนะครับว่า Lego Mech เนี่ยมันคืออะไร เดี๋ยวผมจะลองเล่าให้ฟังคร่าวๆครับผมเจ้าตัว Lego Mech นะครับ หรือ Mech Armor นะครับคำว่า Mech นะครับ MECH นะครับ มาจาก Mechanism นะฮะ ซึ่งแปลเป็นไทยเนี่ยมันก็คือเครื่องจักรนะครับผม หรือถ้าพูดกันดูเท่ๆหน่อยก็แบบว่าจักรกลอะไรเงี้ย สำหรับคอนเซปต์ของ Lego Mech นะครับ พูดให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยมันก็คือหุ่นยนต์นี่แหละฮะ คือหุ่นยนต์ ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถเอาตัว minifigure เนี่ยเข้าไปยืนอยู่ข้างในเหมือนกับแบบเป็นชุดเกราะอะไรประมาณนั้นนะครับผม ก็จะมีจุดขยับนะครับ สามารถขยับได้เหมือนพวก figure นะครับ แล้วก็ pose ท่าได้ มีลูกเล่นนู่นนี่นั่น มีอาวุธต่างๆ แล้วแต่รูปแบบนะครับผม ซึ่งในแต่ละซีรีส์ของ LEGO เนี่ยก็จะมีตัว Mech เนี่ยในรูปแบบของตัวเองแตกต่างกันไปนะครับ แต่ Mech ที่เด่นๆ ที่อยู่ใน line up ของ LEGO เนี่ยตอนนี้เท่าที่ผมดูเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 ซีรีส์ด้วยกันนะครับผมก็คือซีรีส์ของ Marvel นะครับซึ่งเป็นซีรีส์ที่ผมเก็บนะครับผมและอีกซีรีส์หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นซีรีส์ของฝั่ง Ninjago นะครับแล้วก็แหลมๆไปบ้างในพวกที่เป็น Lego Creator นะครับผมแต่นั้นก็จะไม่ได้แบบจริงจังหรือไม่ได้เยอะอะไรเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวซีรีส์ Mech นะฮะก็ยังเป็นอีกหนึ่งแนวนะครับที่สาย MOC เนี่ยชอบเอาไปทำเล่นกันนะครับหรือใครเป็นสายหุ่นยนต์เนี่ยผมว่าน่าจะต้องมา way นี้นะฮะหรือใครเป็นสายหุ่นยนต์เนี่ยน่าจะชอบนะครับผมซึ่งตัวอย่างงาน Mech ที่ผมชอบๆนะครับผมก็จะติดตามในช่องของChubby Bot นะครับก็ลองไป search ดูก็ได้นะครับอันนี้เนี่ยเขาทำ Mech ไว้เยอะมากๆเลยนะครับสวยมากๆนะฮะลองไปตามๆดูนะครับผม
และนี่ก็เป็น lego สาย mech อีกคนที่ผมก็ติดตามอยู่นะครับ ซึ่งจะเป็นสไตล์แบบแปลงร่างได้ด้วยนะครับ คนนี้เนี่ยเป็นคนไทยด้วยนะครับผม
สำหรับ Lego Marvel Mech Armor นะครับผมตอนนี้เนี่ยถ้าผมนับไม่ผิดนะ ออกมาแล้วเนี่ยทั้งหมดประมาณ 10 แบบนะครับออกมาแล้วเนี่ยประมาณ 10 ตัวด้วยกันนะครับผมโดยจะมี character ตามนี้ครับ
Let's go.
ซึ่งในปี 2022 นี้นะครับ ตัว LEGO Marvel Mech Armor นะครับผมก็จะมีออกมาเพิ่มอีกทั้งหมด 3 แบบด้วยกันนะครับ ก็คือตัว Iron Man นะครับ ซึ่งรอบนี้เนี่ยมาในธีมของชุดเกราะที่เหมือนกับ Mark 42 นะครับ เป็นทองแดงนะครับผม แล้วก็ตัว Black Panther นะครับ แล้วก็มี Wolverine นะครับ
นอกจาก 3 ตัวนี้แล้วนะครับ ก็ยังมี Spider-Man และก็ Green Goblin ในรูปแบบของกล่องคู่ด้วยนะครับผม
มาดูในเรื่องของดีไซน์กันบ้างนะครับ ตัว Mech Marvel นะฮะเรียกได้ว่าดีไซน์เนี่ยหลักๆนะแทบจะเหมือนกันเลย แต่ว่าผมเนี่ยขออนุญาตแบ่งเอาเองละกันนะครับ โดยอ้างอิงตามดีไซน์หลักๆของตัวหุ่นนะครับ ผมแบ่งได้หลักๆเนี่ยก็คือเป็น 2 แบบนะครับผมขอเรียกว่า type 1กับ type 2แล้วกัน ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยแทบจะเหมือนกันทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งโครงหรือจุดขยับต่างๆนะครับผมก็อาจจะต่างกันที่ดีไซน์ภายนอกเล็กๆน้อยๆตามแต่ละ character นั้นๆนะครับ นอกนั้นเนี่ยก็คือแทบจะเหมือนกันเลย แต่ก็จะมีอยู่บางตัวครับผมที่จะมีจุดขยับเนี่ยที่ต่างออกไปเล็กน้อยนะครับผม ก็คือตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวเวนอมนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสไปเดอร์แมนที่มาจากเซตตัว 76115 นะครับผม อย่างเช่นตัวเวนอมนะครับ มันจะไม่มีจุดขยับในส่วนที่เป็นเอวนะครับ มันก็จะไม่สามารถบิดเอวแบบซ้ายขวาได้อะไรอย่างนี้นะครับผม ดีไซน์หลักๆเนี่ยเท่าที่ผมดูนะก็จะเป็นในเรื่องของชิ้นส่วนของหัวไหล่นะครับหัวไหล่กับแขนตรงส่วนนี้นะฮะแล้วก็ส่วนของเท้าแล้วก็ส่วนของขาเล็กๆน้อยๆนะครับนอกนั้นเนี่ยเหมือนกันหมดเลยครับแล้วก็จะมีเรื่องของมือนะครับที่จะต่างกันเล็กน้อยตามตัวนะครับผม
Body นะครับก็จะแบ่งเป็น2 type นะครับ โดยจุดที่ต่างกันหลักๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแขนและขานะครับผม ในส่วนของลำตัวนะครับก็จะเหมือนกันเลยนะครับผมอาจจะมีต่างกันในรายละเอียดของเข็มขัดเล็กๆน้อยๆนะครับผม ส่วนแขนของ Type 1 นะครับ หัวไหล่และต้นแขนเนี่ยจะเป็นแบบชิ้นเรียวนะครับผม แล้วก็จะมีจุดขยับเพิ่มขึ้นมา 1 จุดครับผม ก็คือในส่วนของชิ้นเกราะของไหล่นั่นเองนะครับ สำหรับขานะครับ ส่วนของเท้าและส่วนของหน้าแข้งเนี่ยก็จะเป็นแบบเล็กเรียวนะครับผม ในส่วนแขนของ Type 2 นะครับ ชิ้นหัวไหล่และต้นแขนเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่านะครับผม และจอยนะครับจะประกอบกันในรูปแบบของตัว L นะครับผม สำหรับขานะครับ ในส่วนของเท้าและหน้าแข้งเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่กว่า Type 1 อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผม โดยเฉพาะส่วนของเท้านะครับจะดูแบนและก็กว้างกว่ามากๆครับผม และหน้าแข้งของ Type 2 นะครับก็ยังมีอีกหนึ่งรูปแบบ ซึ่งจะมีขนาดใหญ่และก็ดูเป็นก้อนครับผม ในส่วนของมือนะครับก็จะมีรูปแบบการประกอบที่ต่างกันตามนี้ครับ
มาดูถึงเรื่องจุดขยับกันบ้างครับผม คือมันเป็นสไตล์ figure เนี่ยเราก็อดไม่ได้ที่จะต้องพูดถึงเรื่องจุดขยับกันบ้างนะครับสำหรับจุดขยับตัวนี้นะครับก็คือแต่ละตัวเนี่ยแทบจะเหมือนกันหมดเลยนะครับแทบจะเหมือนกันหมดเลย ผมจะขอพูดถึงจุดขยับที่เป็นจุดขยับหลักละกันนะครับสำหรับจุดขยับนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแบบ ball joint หมดเลยนะครับซึ่งมันก็ทำให้สามารถหมุนได้ค่อนข้างอิสระนะครับผมโดยหลักๆเนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมดประมาณ 22 จุดนะครับผม
นอกจากต่อตามแบบปกติแล้วนะครับ เรายังสามารถเอามา MOC เป็น character อื่นๆ ได้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับ โดยใช้พื้นฐานของตัว Body Marvel Mech Armor นะครับ มือใหม่เนี่ยก็สามารถ MOC เองได้ง่ายๆครับ
สำหรับตัวซีรีส์นี้นะครับภายนอกเนี่ยรายละเอียดมันไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีการใส่จุดเด่นของตัว character นั้นๆเนี่ยลงไปในตัว mech ด้วยนะครับผมอย่างเช่นตัว Iron Man เนี่ยก็จะมีตัว Arc Reactor ติดอยู่ 2 ฝั่งของไหล่นะอะไรประมาณนี้นะครับผมมาพูดถึงจุดเด่นของซีรีส์นี้กันบ้างนะครับผมซึ่งเป็นจุดเด่นที่ทำให้ผมเนี่ยตัดสินใจเก็บมันแทบจะทุกตัวเลยฮะจุดเด่นของซีรีส์นี้นะครับก็คือมันตัวเล็กครับคือต่อมาแล้วตัวมันน่าจะอยู่ประมาณเนี้ยอยู่คืบนึงเนี่ยประมาณเนี้ย คือมันเป็นซีรีส์ที่มันดูตัวเล็กแล้วมันก็ดูน่ารักแล้วก็เท่ในเวลาเดียวกันนะครับผมถ้าใครเก็บพวก Funko Pop เนี่ยก็จะพอเข้าใจนะฮะว่าแบบอะไรที่มันดูตัวเล็กๆแต่ว่ามันก็ยังดูเท่เนี่ยมันก็จะแบบ นะน่าเก็บอะไรอย่างเงี้ยนะครับด้วยขนาดตัวที่ไม่ใหญ่มากนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยประหยัดเนื้อที่ในการเก็บไปได้เยอะเลยนะครับแล้วก็มีหลายแบบให้เลือกเก็บสะสมด้วยนะครับก็อย่างที่บอกไปนะว่าตัวนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ10แบบนะครับผมมีหลายแบบให้น่าเก็บสะสมนะครับมีจุดขยับโพสท่าได้มีลูกเล่นต่างๆนะครับตามแต่ละ character นะครับผมแล้วก็โพสท่าเล่นได้ไม่เบื่อและที่สำคัญนะครับเรื่องของราคาที่เป็นราคาหน้าช็อปนะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยตัวละผมตีกลมๆแล้วกันเฉลี่ยอยู่ประมาณตัวละ300หรือไม่ถึง300ฮะในกล่องเดี่ยวนะครับผมซึ่งเป็นราคาที่ถือว่าน่ารักมากๆเลยนะครับสำหรับสายที่เล่นพวก action figure มาก่อนเนี่ยก็น่าจะถูกใจลายนี้นะครับผมหรือใครจะเอาไป MOC เล่นเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ก็เมื่อกี้พูดถึงข้อดีไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดที่เราควรจะต้องรู้ก่อนกันบ้างนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเริ่มมาตามเก็บตอนนี้ให้ครบทุกตัวนะครับ ก็ต้องบอกว่าหลายๆตัวเนี่ยเริ่มจะหายากกันแล้วนะครับผมเนื่องจากตัวซีรีส์นี้เนี่ยมันมีขนาดเล็กนะครับ เพื่อนๆที่ชอบประกอบตัวชิ้นใหญ่ที่ดูเต็มไม้เต็มมือเนี่ยก็น่าจะไม่ค่อยถูกใจกันสักเท่าไหร่นะครับผมแล้วถ้าลายนี้ซีรีส์นี้นะครับเก็บตัวเดียวเนี่ยบางทีมันจะดูเหงาๆไปหน่อยนะฮะสุดท้ายเนี่ยเชื่อว่าถ้าเก็บหนึ่งแล้วยังไงมันก็ตามมาอยู่ดีครับผมก็อย่างที่บอกนะครับผมว่าซีรีส์นี้เนี่ยตอนแรกผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะเก็บนะครับแต่พอแบบมาอยู่หลายๆตัวรวมๆกันมันก็ดูดีเหมือนกันนะฮะได้ทั้งความน่ารักทั้งความเท่ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผมแถมเรายังได้ตัว minifigure พร้อม prop เล็กๆน้อยๆมาเล่นด้วยนะครับผมไม่ได้มาแค่ตัวชุดเกราะเปล่าๆอย่างเดียวนะครับผมสำหรับผมนะก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดูน่าสนใจใช้ได้เลยละครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกับซีรีส์นี้ลายนี้ หรือใครเก็บไปแบบไหนยังไงเนี่ยก็ลองมาพูดคุยคอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็น่าจะแค่นี้แล้วครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย